เย้
สวยจังเลยค่ะ เขียนต่อแล้ว
เช็ดแล้วมาม่า
ค่ะเสร็จหรือยังคะ
เช็ดแล้ว
เสร็จแล้วทำอันข้างล่างลากเส้นแล้วลากเส้น ลากกายตึ้ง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 เก่งมาก ต่อไป ขอไข่อยู่ไหนตึ้ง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  คอควายอยู่ไหนคะตึ้ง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  เก่งมากสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ